นี่ก็เป็น สามเณรราหุล เป็นสามเณรรูปแรกในทางพุทธศาสนาแล้วก็เป็น สามเณรที่ได้ เรียกว่าเลิศในการใคร่ในการศึกษา เป็นสามเณรที่มีความ สำคัญแล้วก็ได้ มีเรียกว่า ใน ปฐมโพธิกาลหรือว่าในครั้งการแรกๆในของพุทธศาสนา ท่านก็ได้มา เพราะว่านางพิมพาหรือว่ายโสธรานั้นได้ ส่งลานหูน้อยไปขอ ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์เพราะว่าทรัพย์ตอนที่ พระองค์นั้นได้ออกบวชก็ ขุมทรัพย์ก็อันตรธานหายไปก็จึง นางพิมพาก็ส่งลาหุน้อยไปขอขุมทรัพย์ กลับคืนมา แต่ว่าพอไปถึงวัดก็ พระองค์ก็ได้ ให้พระสารีบุตรได้ บวชสามเณรราหุลนี้ แล้วก็สามเณรก็เป็นผู้เลิศ การใคร่ในการศึกษาแล้วก็เป็น ที่มีความ สำคัญแล้วก็ท่านก็ เรียกว่าสร้างบุญบารมีมามากมามาก แล้วก็สุดท้ายก็ได้มาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นั่นก็ มาบุญ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆครับอยู่ที่ การกระทำการสร้าง ของ แต่ละองค์แต่ละท่านที่ได้ สั่งสมบุญไว้เมื่อผลบุญได้ อ่านมาก็จะทำให้ได้รับความบริบูรณ์สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งสำคัญที่ เราได้มาดูมาเห็น ใน ศิลปะของ พระที่เขา แกะขึ้นมาทำขึ้นมาให้เราได้ศึกษาใน ความเป็นยิ่งใหญ่ว่า ในความเป็นเลิศในด้านต่างๆนั่นก็เป็น ส่วนสำคัญให้เราได้ ศึกษา แล้วก็ราหุลนี้ก็ นิพพานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับไม่ธรรมดา นั่นก็เป็นส่วนสำคัญ ทำบุญก็ไม่ใช่น้อยนะครับสร้าง ตอนที่เป็น กันหา กันหาและชาลีกันหาสร้างบุญบารมีตอน ชาติสุดท้ายแต่ว่าตอนที่ชูชก ไปหาไปขอ กันหาและชาลีมาให้เป็นคนใช้ นางอมิตตาก็ได้ทำให้ ชูชกก็ไปแล้วก็ได้นำ กัณหาและชาลีมาแต่ว่า เด็กมันก็ไม่อยากจะไปก็เลย ร้องไห้แล้วก็พอรับสายตาพระเวทก็เด็กก็เลยวิ่งหนีไป ทีนี้ก็เลยได้ กลับไปหาพระเวทพระเวทก็รู้นะครับก็เลย บอกให้กัณหาชาลีว่าให้ มาเพราะว่าถ้า กัณหาชาลีไม่ขึ้นมาก็ทานก็จะไม่สมบูรณ์ฉะนั้นก็กัณหาชาลีก็ขึ้นมาแต่ว่า มีผู้หญิงครับที่ตั้งใจปรารถนาว่าตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่ขอร่วมเกิดด้วยฉะนั้นพอเกิดมาก็จึงมีแต่ราหุลนี้